B A G bag.
อเบอจับ
Hello everyone นะครับ วันนี้พบกับคุณครู Teacher Duck นะครับ แล้วก็น้องบองคนน่ารักของเรานะครับ วันนี้คุณครู Teacher Duck แล้วก็น้องบองจะมาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษในการอ่านออกเสียงแบบ phonics นะครับ แบบ phonics นะครับ การอ่านออกเสียง phonics นะครับ จะช่วยให้นักเรียนอ่านภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าก่อนที่เราจะมาอ่านออกเสียงแบบ phonics ในคำศัพท์ สิบ คำที่ครูนำมาฝากในวันนี้นะครับ คุณครูจะขอแจ้งรายละเอียดเบื้องต้นนะครับว่าวันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของสระตัว A ตัว O นะครับ เสียงสั้นนะครับ สระตัว O เสียงสั้นนะครับอ่าก็ประกอบไปด้วย สาม อย่างนะครับ ประกอบไปด้วย สาม อย่าง พยัญชนะต้น สระแล้วก็เสียงท้าย พยัญชนะต้น สระเสียงท้ายนะครับ เราจะมาทบทวนอักษรกันก่อนดีกว่านะครับ อักษรต้นนะครับ หรือว่าพยัญชนะต้นอ่าตัว C นะครับ ตัว C ออกเสียง k k นะครับ C k นะครับ ตัว H ออกเสียง h h นะครับ ตัว L นะครับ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  ตัว M ออกเสียง M นะครับ ตัว P ออกเสียง P P นะครับ ตัว R นะครับ ออกเสียง L L นะครับ ตัว S ออกเสียง Z นะครับ Z นะครับ ตัว K กับตัว N นะครับ ออกเสียงเฉพาะตัว N ออกเสียง N N นะครับ ตัว B L นะครับ แล้วก็ C L นะครับ เป็นอักษรควบกล้ำนะครับ C L นะครับ B L ก่อนนะครับ B L ออกเสียง bl bl นะครับ ส่วน C L นะครับ ออกเสียง cl cl นะครับ ควบกล้ำกัน C กับ L นะครับ B กับ L ด้วย ต่อมานะครับ อันที่สองนะครับทำหน้าที่สระ วันนี้สระคุณครูสอนในเรื่องของตัว O อย่างเดียวนะครับ ตัว O เสียงสั้นออกเสียงออก ออก ออก เจอสระตัว O เสียงสั้นที่ไหนออกเสียงออกให้หมดเลยนะครับ ใน สิบ คำนี้ ต่อไปเสียงท้ายของคุณครูก็คือตัว C กับตัว K นะครับ ตัว C ตัว K ที่ไหนนะครับ ออกเสียง คล คล ค นะครับ ค ให้หมดเลยนะครับ อ่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มต้นที่คำแรกเลยนะครับ คำว่า cock cock นะครับ เวลาสะกดนะครับ k o k cock k o k cock นะครับ แปลว่าไก่ตัวผู้นะครับ ต่อไป hawk hawk นะครับ h o k hawk นะครับ แปลว่าข้อเท้าสัตว์หรือว่าข้อขาสัตว์นั่นเอง คำต่อไปนะครับ lock lock นะครับ เวลาอ่านสะกดง่ายๆนักเรียนก็ l o k Lock L O K lock แปลว่าล็อกกุญแจนั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า mock mock m o k mock นะครับ แปลว่าเยาะเย้ยนักเรียนอย่าลืมสะกดตามครูด้วยนะครับ คำต่อไปนะครับคำว่า pock pock นะครับ p o k pock p o k pock นะครับ แปลว่าฝีนั่นเองนะครับคำต่อไปนะครับ sock sock นะครับ s s o k sock s o k sock แปลว่าถุงเท้านะครับคำต่อไปตัว K กับตัว N นะครับ เป็นพยัญชนะต้นออกเสียงเฉพาะตัว N นะครับ เวลาสะกด n o k knock n o k knock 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 แปลว่าเคาะประตูเราไม่ก๊อกก๊อกก๊อกนะครับ เหมือนบ้านเรานะครับ ต่อไปนะครับตัว C ตัว L เป็นคำควบอักษรควบกล้ำนะครับ เวลาสะกด cl o k clock นะครับ cl o k clock นะครับแปลว่านาฬิกานะครับ ต่อไปนะครับ B L เป็นอักษรควบกล้ำเหมือนกันนะครับ b o k block b o k block นะครับแปลว่าบล็อกของเล่นของนักเรียนอ่ะสารภาพมาดีๆว่าใครเคยเล่นนะครับคำสุดท้ายนะครับอ่า r นะครับ o k rock นะครับ l o k rock นะครับแปลว่าหินนะครับคำว่า rock นะครับ rock แปลว่าหินนะครับ นักเรียนนะครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนฟังคลิปครูซ้ำๆนะครับหากไม่เข้าใจก็ inbox มาหาครูได้นะครับ วันนี้คุณครูทิชดากับน้องบองขอลานักเรียนที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับ วันนี้บ๊ายบาย